ตื่นเช้าล้างหน้าแปรงฟัน ไปหาเคลียร์ quest ดีกว่า เฮ้ย อะไรวะนะ อยู่ในกล่องจดหมายให้ผมสามอันครับ มาจากไหนก็ไม่รู้ เอ๊ะ คืออะไรเอ่ย โอ้โห คืออะไรครับเนี่ย โอ้ นี่มันคริสตัลมายาผมห้าสิบลูกครับ แล้วกล่องหีบเลือกเฉพาะครับผม สีทองเลยนะ แล้วก็มีเจ้านี่ครับผมเกาะอมตะแบบ ulti นะครับผมเกาะอมตะรูปแบบใหม่ครับผม ว้าว สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่ผม jaoloak กันอีกเช่นเคยนะครับผมในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมารับของในกล่องจดหมายกันนั่นเองนะครับผมกล่องจดหมายเนี่ยที่มีอยู่สามจดหมายเข้ามานะครับผมนะซึ่งเพื่อนๆก็น่าจะได้ดูกันไปแล้วเมื่อต้นคลิปนะครับผมว่ามันคืออะไรนะอ่ะก็จะมีเพชรนะครับผมมีลูกบาศก์นะมีหีบเอ่ออัญมณีนะครับผมไม่ใช่อัญมณีดิหีบเอออัญมณีถูกแล้วนะครับผมอัญมณีเฉพาะนะกล่องสีทองเลยนะครับผมแล้วก็อ่ารูนเกาะอมตะแบบใหม่นะครับผมแล้วก็จะมีตัวนี้นะที่จะได้ลูกบาศก์นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาอธิบายกันก่อนนะครับผมว่าผมได้มายังไงนะสำหรับเจ้านี่นะครับผมเจ้านี่เนี่ยผมได้มาจากเอ่อกิจกรรมกะลียุคมายานะครับผมนะแต่ว่ามันกดเข้าไปดูไม่ได้แล้วผมกดดูได้แต่ร้านค้านะอ่าก็ในกิจกรรมนี้เนี่ยเมื่อคืนผมได้ที่หนึ่งนะครับผมอ่าผมจบที่อันดับหนึ่งนะก็เลยได้เจ้านี่มาผมเป็นรางวัลใหญ่ที่สุดนะอ่าก็คือจะเป็นลูกบาศก์ห้าสิบอันนะครับผมหีบอัญมณีเฉพาะเนี่ยระดับหนึ่งมั้งอ่าไม่รู้ว่าเรียกว่าว่าอะไรนะครับผมนะที่มันเป็นสีฟ้าตัวนี้น่าจะคืออันที่ดีที่สุดนะครับผมแล้วก็อ่ารูนเกาะอมตะนะครับผมแล้วก็มีตัวเสบียงนะแล้วก็จะมีตัวนี้นะตัวนี้ก็ได้อันดับหนึ่งเหมือนกันนะครับผมโอเคมาซึ่งเดี๋ยวเราจะมากดรับกันนะครับผมทั้งหมดนี่เลยนะอ่าทั้งหมดนี่คือสาม สามอย่างนี้คือสิ่งที่ได้จากกิจกรรมทั้งหมดเลยนะครับผมก็ดูเอานะครับผมว่าผมเติมอัดไปค่อนข้างเยอะนะมีมีก่อนหน้านี้นะครับผมที่ผมเติมแบงค์อัดไปนะค่อนข้างเยอะพอสมควรนะผมหมดกับกิจกรรมนี้นะเข้าเนื้อเน้นๆเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเริ่มรับจากอันแรกก่อนนะเป็นรางวัลที่น่าจะน้อยสุดแล้วอ่ะเป็นอันนี้นะผมเป็นรางวัลรายวันนะอ่าที่เราได้อันดับหนึ่งมาเหมือนกันนะครับผมสำหรับตัวนี้นะอ่าตอนนี้คริสตัลมายาผมเนี่ยมีอยู่สองร้อยอันเลยนะครับผมโคตรเยอะครับแล้วก็มารับเพชรรับเพชรเจ็ดร้อยอันนะครับผมโอ้เจ็บคอเลยนะครับผมมาแล้วก็มารับที่รางวัลใหญ่ที่สุดนะครับผมคริสตัลนะอ่าห้าห้าสิบอันอ่าลิ้นพันเลยห้าสิบอันแล้วก็กล่องอันนี้นะครับผมแล้วก็เกาะอมตะนะโอเคไปโอ้โห ของดีครับผมทุกคนของดีครับโอเคตอนนี้เนี่ยคริสตัลมายาของเรานะมีอยู่ทั้งหมดเนี่ยอยู่ตรงไหนวะนี่มีอยู่ทั้งหมดสองร้อยห้าสิบอันนะครับผมซึ่งในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมารีวิวตัว rune ใหม่กันนะครับผมแล้วก็ผมเนี่ยจะมาพลังทีมด้วยนะครับผมนะเพราะว่าวันนี้เนี่ย rune ของเราเนี่ยจะครบทุก rune แล้วนะครับผมนะอ่าก็จะมี rune นี้นะครับผมที่ผมยังไม่ได้นะแล้วก็ rune นี้นะครับผมที่ผมทำเป็นคลิป short ไว้นะอ่าก็ไปหาดูกันในช่องนะครับผมตัวนี้เนี่ยทำไปแล้วนะสำหรับคอมแฝกนะครับผมแล้วก็ผมก็จะเอาคริสตัลมายาเนี่ยมาแลกตัวนี้ด้วยนะครับผมนะก็จะเปิดได้ทุกอันนั่นเองนะครับผมอาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะอ่าวันนี้ลมแรงมากเลยครับผมนะ ลมแรงจริงครับอากาศหนาวเลยครับผมนะวันนี้มาเดี๋ยวเราเรียวๆเลยนะในคลิปนี้นะครับผมนะโอเคแลกกันมาก่อนนะผมหัวใจนะครับกดไปเลยครับผม มาโอเคมีหนึ่งอันนะครับผมเหลืออยู่ร้อยหกสิบอันนะโคตรเยอะนะครับผมนะสำหรับตัวคริสตัลนะมาเดี๋ยวเราไปฝังกันเลยนะครับผมนะซึ่งตัวฝังเนี่ยจริงๆมันไม่ได้เพิ่มพลังเยอะอะไรมากมายนะผมมันก็เพิ่มเยอะอยู่นะแต่ว่ามันจะมีจุดหนึ่งที่เพิ่มเยอะมากๆนะผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะกดไปเลยครับผมเอากดตรงไหนวะอ่ะกดตรงนี้ก่อนโอเคกดไปเลยนะผมนะไอตัว skill เนี่ยเดี๋ยวผมขอไม่อ่านแล้วกันเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังทีเดียวนะผมว่า skill เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะกดไปเลยผม
Okay.
อุ้ยพลังขึ้นมาอีกสองแสนหกครับผมอ๋อผมลืมผมลืมลืมไอตัวนี้ครับผมอ่าผมต้องเอาโซนิกเนี่ยเข้ามาในทีมก่อนนะเพราะโซนิกเนี่ยพลังเยอะสุดอู้ เจ็ดสิบเก้าล้านเลยครับทีมผมมาเดี๋ยวเรามาดูพลังดิบๆกันด้วยนะว่าวันนี้เราจะทำพลังเนี่ยได้เท่าไหร่เนี่ยผมนะมาต่อกันที่หัวใจอนันต์นะครับผมตัวนี้ก็จะเพิ่มค่า เอช พี นะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็อัตราต้านทาน สามเปอร์เซ็นต์ นะกดไปเลยครับผมจังหวะนี้อุ้ยเย่ พลังขึ้นมาอีกห้าแสนนะครับผมโคตรเยอะครับแล้วก็ไอ้ตรงจุดที่ผมบอกว่าจะได้พลังเยอะเนี่ยมันคือจุดนี้ผมก็คือการฝังอัญมณีนั่นเองครับผมนะซึ่งตัวอัญมณีเนี่ยอ่าที่ผมมีดองไว้นะจะเหลืออยู่หนึ่งอันนะครับผมนะเป็นกันชนนะแต่ว่ามันจะมีอันอื่นนี่ครับผมที่ผมเหลือไว้นะก็จะมีนี่ครับผมอ่าก็จะมีกล่องใหม่นะที่เราเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเนี่ยผมแล้วก็มีตัวนี้นะนี่ผมอีกสามอันนะอ่าแต่ละอันเนี่ยมันใส่ทับกันไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะแลกมาอย่างละอันแล้วกันนะครับผมนะผมอยากได้เป็น damage ulti นะครับผมอันนี้เอามาสักสองอันนะครับผม damage ulti นะเราไปกันแบบเรียวๆเลยนะครับผมนะอันนี้มาสักสองอันนะผมใส่อ่าที่หัวใจแล้วก็โล่อย่างละอันนะครับผมแล้วก็เหลืออันนึงนี่ผมอยากได้เป็นก็อยากได้เป็นการชนอ่ะอ่าต้านต้านทาน ulti นะครับผมอ่าโอเคกดไปนะผมมีการชนสองอันแล้วก็อันนี้สองอันนะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยผมไม่รู้นะมันมีอะไรบ้างนะครับผมนะก็จะมีลด damage ต่อเนื่องทั้งทีมนะผม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะโคตรเยอะผมแล้วก็มีตัวนี้นะลดเอ่อลดโบนัสชำนาญเอ่ออะไรเนี่ยลด damage โบนัสชำนาญของ rune ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมเอาเป็นลด damage ต่อเนื่องไหมอ่าช่วงนี้เจนอส จี โฟ หรือว่าอะไรพวกนี้ตัว damage ต่อเนื่องเนี่ยค่อนข้างแรงนี่ครับผมกดไปจังหวะนี้โอเคครับผมนะโอเคเรามาดูกันนะว่าพลังดิบของเราเนี่ยจะเพิ่มขนาดไหนนะครับผมซึ่งใส่ไปแล้วเนี่ยพลังมันจะได้แบบค่อนข้างพอๆกันทุกอันนะครับผมนะเท่าที่ผมสังเกตดูนะอ่ะจะใส่ใส่ไปเลยนะครับผมนะซึ่งใส่ไปแล้วเนี่ยก็คงไม่ได้มีผลอะไรมากเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะจะย้ายกลับมาใช้ตัวกลยุทธ์ในตัวของเกาะอมตะอยู่ดีไปกันเลยครับผมนะอุ้ย พลังขึ้นมาล้านเจ็ดครับผมตอนนี้แปดสิบล้านแล้วทีมผม มาแล้วจังหวะนี้ครับผมใส่ไปที่คืบหน้านะครับผมนะ damage ulti ห้าเปอร์เซ็นต์นะผม มาอีกล้านเจ็ดครับผม แล้วก็ตัวนี้ครับผมนะซึ่งมันจะใส่ซ้ำกันไม่ได้นะสำหรับตัวอัญมณีนะครับผมนะต้องเข้าใจด้วยนะครับผมเนี่ยแหละครับผมคือเหตุผลที่ผมเนี่ยแลกมานะตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวใส่ต้าน ulti นะครับผมนะเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมพลังขึ้นมาอีกล้านเจ็ดครับผมพลังขึ้นรัวๆเลยนะครับผมนะแล้วก็สำหรับตัวนี้เนี่ยตัวเล็กนะครับผมนะคือหัวใจอนันต์แล้วก็ดาบคมแฝกเนี่ยมันจะใส่ได้แค่สองอันนะมันจะใส่ได้แค่สองอันนะครับผมนะไม่เหมือนกับตัวโล่อมตะตัวนี้เนี่ยก็เลือกไว้แล้วแหละอ่ะว่าจะใส่อันนี้นะครับผมนะสองอันนะครับผมพลังขึ้นมาอีกล้านแปด โคตรเยอะผมนะพลังขึ้นมาเยอะจัด โอเคครับผมแล้วก็ตัวนี้ไปอีกอ่าอีกล้านแปดนะผมนะตอนนี้พลังเนี่ยอยู่ที่แปดสิบแปดล้านนะเรามีไอตัวลูกบาศก์เนี่ยเหลือใช่ไหมอ่าเรามีตัวลูกบาศก์เหลือนะครับผมเดี๋ยวเราไปหาแลกอะไรเพิ่มมาสักหน่อยดีกว่านะอ่าจริงๆอ่ะมีผมผมมีเลือกไว้แล้วนะครับผมว่าผมอยากได้อันไหนนะผมอยากได้เป็นตัวนี้ครับผมนะเป็นลดความเสียหายจริงนะครับผมทั้งทีมนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโอเคมาแล้วก็แลกมาเลยนะครับผมนะดิบๆเลยนะครับผมนะพลังดิบๆครับผมแล้วก็ตัวลด damage ระเบิดนะอ่าเออแล้วผมจะถ้าผมจะมาแลกอันนี้ผมจะฝังเข้าไปทำไมวะโอเคมาเดี๋ยวถอดอันนี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวถอดก่อนถอดก่อนโอเคเอ้ยกดผิดครับผม เร็วๆเลยนะคลิปนี้นะครับผมนะมาทำกันหน้างานเลยนะครับผมและไอ้สองอันนั้นมันเอาไว้ใส่อันไหนวะทุกคนอัญมณีตัวนี้อ๋อต้องใส่กับดาบคมแฝกครับผมนะโอเคมาครับผมอ๋อตัวนี้ต้องอัพอ๋อมันเป็นกับขึ้นขึ้นอยู่กับสีนี่หว่าถ้าเป็นสีฟ้าเนี่ยจะใส่กับโล่ได้ใช่ไหมคิดว่าใช่ต้องใช่แน่ๆนะครับผมนะเดี๋ยวฝังตัวนี้เข้าไปครับผมพลังขึ้นมาอีกล้านเจ็ดนะครับ อีกล้านเจ็ดตัวนี้ก็เอาอัพดาวไปแล้วกันนะครับผมนะอัพดาวไปพลังขึ้นมาห้าแสนนะครับผมสงสัยผมต้องไปศึกษามาเพิ่มแล้วล่ะนะครับผมนะสำหรับตัวนี้นะครับผมโอเคตัวนี้ก็เฮ้ยไม่ใช่ตัวนี้ดิอ่ะตัวนี้ก็เพิ่มไปก็ได้นะผมเพิ่มมาสามล้านสามนะตัวเป็นตัวนี้เป็นสองดาวนะผมพลังเลยเพิ่มเยอะนะก็มีตัวนี้โอเค
Okay.
ใส่ไป damage ulti ครับผมก็ตัวนี้กันชนนะครับผมอ๋อสีฟ้านี่น่าจะใส่กับตัวโล่ใช่ไหมอ่ะโอเคงั้นเราไปจัดสีฟ้าอีกสักอันนี้ครับผมเนี่ยก็อยากได้เป็นตัวนี้นะครับผมนะที่เราเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเมื่อกี้นะอ่ะแล้วก็แลกตัวนี้มาสักอีกหนึ่งอันนะครับผมเอาไว้อัพเวลนะ โอเคมาเดี๋ยวเราไปอัพกันเลยนะครับผมนะซึ่งตัวนี้เนี่ยเราอัพดาวได้ด้วยนะเพราะว่าผมแลกมาเมื่อกี้นะครับผมโอเคไปกันเลยครับผมนะอีกห้าแสนนะผมวันนี้ไม่ต้องกักไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะผมวันนี้นะ เรามีเราจะต้องอัพพลังทีมนะครับผมในวันนี้นะโอเคเมื่อกี้ผมแลกสีฟ้ามาใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวตัวนี้ออกแล้วกันนะครับผมเอาสีฟ้าใส่แทนเอ้ยไม่ใช่ดิผมจะเอาสีฟ้ามาไอ้นี่ครับผมเอาเอาสีฟ้ามานี่นะ อัพดาวเลยครับผมโอ้ยรวนไปหมดเลยครับเอ้ากดออกเฉยเลยมา เดี๋ยวเรามาอัพ rune กันนะครับผม โอเคอัพตัวนี้ไปนะอ่ะอัพไปก่อนแล้วก็ค่อยใส่ก็ได้นะครับผม โอ้ยพลังขึ้นมาอีกสองล้านนะผมตอนนี้พลังทีมผมเนี่ยเก้าสิบล้านเลยนะโอเคก็นี่จะเป็นทั้งหมดที่ผมทำได้นะสำหรับตัวรูนใหม่นะครับผมที่ผมได้มานะซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าพลังเนี่ยเราจะขึ้นได้ประมาณไหนนะครับผมนะอันดับเราเนี่ยโอ้เย่พลังเราเป็นอันดับสองเนี่ยผมสำหรับตัวไอ้นี่นะครับผมสำหรับอะไรนะอันดับนะครับผมสำหรับอันดับนะพลังเราอยู่ที่เก้าสิบล้านนะผมเป็นอันดับสองนะครับผมนะแซงแบมสวีเกนมาเลยนะครับผมผ่านช่วงที่เราพร่ำแพร่มอะไรมาเยอะแยะมากมายแล้วนะครับผมนะก็เป็นช่วงอัพพลังนะสำหรับต้นคลิปนี้ครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมในตัวของรูนอมตะนะผมอันใหม่นะซึ่งมันเพิ่มอะไรมาบ้างเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะสรุปสั้นๆให้เลยนะครับผมนะก็คือตัวโล่อมตะตัวนี้เนี่ยก็คือพระเอกของในสามอันนี้เลยนะครับผมนะตัวโล่อมตะนะสำหรับตัวนี้เนี่ยที่อัพไปแล้วนะมันจะเพิ่มเกี่ยวกับมันจะเป็นโล่คล้ายๆโล่ของโกเคสึนะครับผมเป็นชำนาญชำนาญอมตะเออมันจะเป็นโล่ที่ซุยริวไม่สามารถต่อยเข้านะครับผมอ่ะแต่ว่าตัวยุงเนี่ยก็จะปาดเข้าอยู่ก็มันจะสุ่มให้ตัวแถวหน้าในหนึ่งตัวนะอ่าสำหรับตัวโล่อันนี้นะครับผมแต่ว่าอ่าถ้าเป็นโล่ของโกเคสึเนี่ยมันจะเอ่อมันต้องมีตัวละครที่ขยับนะครับผมประมาณห้ารอบนะอ่ามันถึงจะหมดใช่ไหมสำหรับตัวโล่ของโกเคสึเนี่ยผมแต่สำหรับโล่ตัวนี้เนี่ยถ้ามีตัวละครขยับสองตัวนะครับผมโล่ก็จะหายไปทันทีความต่างเนี่ยมันจะอยู่ที่กันอยู่กันที่ประมาณนี้แหละนะผมสำหรับตัวความต่างนะของของโล่อมตะตัวนี้แล้วก็โล่ของโกเคสึคือสิ่งที่ผมสรุปมาให้นะครับผมนะสำหรับตัวนี้โอเคเดี๋ยวเราไปลองดูกันบ้างไหมว่าตัวโล่อมตะตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยอะไรยังไงได้บ้างนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจัดทีมเป็นตัวไก่กาอาราเล่เลยแล้วกันนะครับผมนะให้ดูกันที่โล่อมตะนะว่ามันจะติดยังไงนะครับผมแล้วก็จะมีตัวไหนเอาลงได้บ้างนะแล้วก็เดี๋ยวไปตีไอ้ไอ้เมาแล้วกันนะผมไอ้เมาน่าจะไม่มียุงเอ้ยมียุงนี่หว่าอ่าไปตีเอเวอรีนอ่าเอเวอรีนให้เอเวอรีนตีเรานะครับผมโอเคมาครับผมตอนนี้เข้ามาสู่ในเกมนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าโล่โล่ตัวนี้เนี่ยเอ้ยผมลืมเปลี่ยนนะผมผมลืมเปลี่ยนรูนครับทุกคนโอ้เราแตกเลยช่วงนี้เป็นช่วงเช้านะผมก็จะมึนๆหน่อยนะครับผมนะแต่เราขอเปลี่ยนรูนสักครู่นะครับผมมึนๆนะเมื่อกี้นี้โอเคนี่นะครับผมเราเลือกรูนอมตะมานะโอเคเข้ามาสู่ในเกมนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าตัวโล่อมตะเนี่ยจะติดยังไงนะครับผมมาน่าจะติดตอนนี้แหละครับผมนี่ครับผมใช่ไหมโอ๊ยติดทั้งทีมเลยว่ะทุกคนมันติดทั้งทีมเลยว่ะโล่อมตะตัวนี้โอ้ยังติดอยู่ครับแล้วก็เนี่ยมันจะขึ้นยืนดัดทะลวงน่าจะใช่นะครับผมสำหรับโล่ตัวนี้นะโอ้แล้วก็ล่วงไปเลยผมอ๋อมันติดมันติดแค่ประมาณสองครั้งนะครับผมนะอ่ะก็อย่างที่ผมบอกไปว่าติดที่สองครั้งจริงๆด้วยนะครับผมนะสำหรับตัวโล่อมตะตัวนี้นะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้นะอ่าที่เราดูกันเมื่อกี้เนี่ยผมน่าจะเห็นภาพนะซึ่งมันเหมือนโล่ของโกเคสึนั่นแหละนะครับผมนะซึ่งเซยริวจะต่อยไม่เข้านะสำหรับโล่ตัวนี้เนี่ยผมแต่ว่าช่วงระยะเวลาในการติดเนี่ยมันจะติดอ่านานกว่ามันจะติดเร็วกว่านะครับผมมันจะหมดเร็วกว่านั่นเองโอเคครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเป็นการอัพรูนนะแล้วก็ อ่าเป็นการ test นะครับผมนะในตัวของ rune นะครับผมว่า rune นี้เนี่ยมันสามารถทำงานอะไรได้ยังไงบ้างนะครับผมซึ่งคลิปนี้เนี่ยก็อาจจะจบเร็วนิดนึงนะอ่าเพราะว่าผมเนี่ยอยากให้มาดูการอัพพลังดิบๆเฉยๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะไม่มีอะไรเลยผมอยากให้ดูการอัพพลังดิบๆนะแล้วก็มารีวิวนะครับผมว่าตัว rune เนี่ยมันทำอะไรยังไงได้บ้างนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยถ้ามีตรงไหนผิดพลาดไปเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าลมแรงจริงครับผมนะอ่าลมแรงจริงครับวันนี้แล้วก็มีรถเข้าออกตลอดนะอ่าเลยจะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับผมนะใครที่ชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์นะครับผมกด Subscribe นะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับผม